นี่นะครับ เซ็นเซอร์หัวหมูนะครับ เกียร์ออโต้มันจะถอดยากนิดนึงนะครับ มันจะติดสาย ท่อน้ำมันเกียร์นะครับ ปกติเราจะเอาลูกหนูตัดตรงนี้เลย หรือคลายน็อต น็อตหัวหมู หัวหมูเกียร์ตัวนี้นะครับ กับ กับน็อตยึด ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันล็อกไว้ อันนี้เบอร์สิบนะครับ เพราะว่าวิ่งสะดุด วิ่งไม่ลื่นนะครับ นะครับเบอร์สิบ ใจเย็นๆนะครับ เนี่ยคือถ้าไม่รื้ออย่างนี้ก็แกะไม่ได้ครับ เขาก็เลยแก้ปัญหารถ คันนี้ไม่จบนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูสายไฟนะครับ นี่นะครับ เรามาดูสายไฟนะครับ แตกแน่นอนครับ ถ้าสภาพนี้ ไม่ต้องเดานะครับแตกแน่นอน เนี่ยครับ เนี่ย ช็อตไหม้แตกอย่างเงี้ยนะครับ รถดับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันจะมีไฟมาเลี้ยง สิบสอง โวลต์ใส่กาวแล้วก็เข้ากล่องนะครับ และทีนี้สัญญาณ สัญญาณพันเนี่ย มันจะมีไฟ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สัญญาณพัน ซึ่งมันร้อนมันกรอบแตกไฟรั่วนะครับ เนี่ย นี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เราไปหาปลั๊กใส่ใหม่มันก็ไม่จบนะครับ เพราะว่า ค่าความร้อนอะไรมันไปทำลายแม่เหล็กนี้ละ เนี่ยครับปลั๊ก ปลั๊กตัวเมียส่วนมากไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยไม่เป็นไร แล้วก็เอาเศษ เก่าๆในนี้ออกให้หมดนะครับ ครับ เป็นทุกคันนะครับ แต่แม่เหล็กอะดีอยู่ ข้างแม่เหล็ก แต่ว่า แต่ว่ามันแตกไปแล้วนะครับ เราไม่รู้ขั้วที่แน่นอน เราจะลองผิดลองถูกก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็แตกอีก เพราะว่า ขั้ว สิบสอง โวลต์มันอยู่ใกล้กันนะครับ เนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บสายใหม่ ให้มัน มาง่ายๆนะครับ ครับ สาเหตุว่าเกิดจาก ไฟลงกาวไฟรั่วไฟช็อตนะครับ พอรอบสูงๆมันเกียร์มันก็ไม่เปลี่ยนนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น เหล็กวัดออโต้นะครับเนี่ยมันจะติดตรงนี้ ถอดยากนะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับ อ่าอันนี้เราก็เอา เอาจุดยึด จุดยึดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยที่มันยึดยึดตรงนี้นะครับ ยึดตรงนี้ มันจะเป็นปลอกรัดตรงนี้นะครับ เนี่ย มีสองข้างนะครับ อ่าสองข้าง ข้างนี้ กับข้างนี้นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าสายไฟเดี๋ยวเราก็ยกยกลอยขึ้นมา เนี่ย จะได้ service ง่ายๆนะครับ จะเห็นได้ว่าสายไฟหลักในรถมันไม่มีอะไรนะครับเนี่ยครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ สายไฟหลัก เนี่ยนิดเดียวนะฮะ มันก็ยาวเข้ากล่องไป อ่า สิบคนมาต่อก็สิบเส้นนะครับร้อยคนก็ร้อยเส้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สายที่รื้อ ที่รื้อทิ้งออกไปนะครับเนี่ย นี่นะครับ ท่อยางอีกนะครับเนี่ย มันก็เหลือแค่นี้สายไฟ นะครับ อ่านี่เราเราก็แคะออกมาเดี๋ยวเราล้างล้างนะครับแคะออกมาละ หัวหมูนะครับอ่า อันนี้ อันนี้เป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับเนี่ยมีการตัดต่อสายไฟนะครับคือไปตัด ตัดต่อแก๊สนะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คอีกที นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสายกาวรวมตรงนี้นะครับ สายกาว จี หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้นะครับเนี่ย สายไฟมันต้องครบนะฮะ มันจะต่อตรงนี้ เจ็ดเส้นนะครับ มันจะเข้าไปกล่อง เพื่อที่จะตรวจจับ อาร์ พี เอ็ม นะครับตัวเนี้ย อ่า ถ้ามันมีการรื้ออะไรเราก็ต้องเก็บงานให้หมดนะครับบางที มีการตัดต่อสายไฟเนี่ย ไปแตะกับแตะกับตัวถังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สาย auto start นะครับมันก็จะเข้ากับ ตรงนี้ auto นะฮะสาย auto start เสร็จแล้วมีชุดหนึ่งไปที่เกียร์นะครับเนี่ย พวกสายเซ็นเซอร์น้ำสายบอกสถานะเกียร์นะครับ บางทีหนูกัดสายนะครับมันเนี่ยเข้าไปข้างในนู่นนะครับเนี่ย เราก็ต้องดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับมันก็มีแค่นี้ แต่สายใหญ่นี่สายกาวนะครับสายกาวกับสายเมน ไปเข้ากล่อง เดี๋ยวก็ต้องเก็บสายไฟหมดนะครับ โอเคนะครับ เงินร้อยเงินพันก็เงินนะครับเงินหมื่นก็เงินนะครับแต่ว่ามันต้องสมเหตุผลนะครับสมราคา ฝากไว้ด้วยนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับ นะครับ ผมก็ไม่ได้เรียนช่างยนต์นะครับ ครับสวัสดีครับ